ครูคณิตสอนให้คิดบวกแต่สุดท้ายทำไมคิดถึงแต่คูณหันแน่กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันจ้าค่าจะส่ง50 บาทเด้อแต่ถ้า3ต้น จะส่งให้ฟรีไปเลยมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ 0649310997บอนด่างบอนป้ายสวยๆจากไปพี่มาจากด้านหน้านี้หน้าชมพูทองสวยแจ่มจรัสชัดจริงตรงนี้กระถาง6นิ้ว รัตนะรุ่งโรจน์จ้ะพี่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองกับรุ่งโรจน์เป็นไม้คู่กันนะครับพี่ก็คือ ไม้ผ่าแผงกันมาแล้วก็ได้ตั้งชื่อว่าเป็นรัตนะรุ่งโรจน์นะจ๊ะพี่หน้าชมพูทองนี่สวยมากหายากทำยากเพราะส่วนมากจะรูดไม่ด่างให้นะจ๊ะพี่นี่หน้าชมพูทองเปิดมาสวยแจ่มขนาดนี้แล้ว350ครับพี่จัดไปรัตนะรุ่งโรจน์หน้าชมพูทองใบใหม่เปิดทองสวยแจ่มมาเลยต้นนี้จ้ะ350สวยจริง ต้นจริงสวยกว่าในกล้องผมบอกเลย350รัตนะรุ่งโรจน์กระถาง6นิ้วสวยแจ่มจึ้งจ้ะต้นนี้ไม่มีแท็กระเบิดนะครับพี่เพราะว่าน่าจะมีต้นเดียว <laughs> อาจจะมีต้นเดียวมันมีต้นเนี้ยเปิดหน้าทองมาแล้วเหมือนกันอ่ะใส่แล้วกัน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  รัตนะรุ่งโรจน์ ต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งผมจะใส่ไหมผมให้ดูก่อนแล้วกันแต่ว่ามันก็ยัง รอฟอร์มหน่อยไหม แต่ใบใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วนะจ๊ะพี่เปิดหน้าทองมาแล้วนะจ๊ะเปิดหน้าทองมาแล้ว นี่ รัตนะ รุ่งโรจน์เนาะรัตนะรุ่งโรจน์อะรัตนะรุ่งโรจน์ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง350จ้ะ310กระถาง6นิ้วต้นนี้รัตนะรุ่งโรจน์ ต้นที่สอง350เช่นกันแล้วจะมีกระถาง6นิ้วหน้าชมพูทองใบใหม่ใบตรงกลางนะจ๊ะเปิดหน้าทองมาแล้ว สวยๆเช่นกันรัตนะรุ่งโรจน์เนาะ กระถาง6นิ้วต้นที่2จ้ะ350แล้วก็ รัตนะรุ่งโรจน์ต้นที่3จ้ะต้นที่3สำหรับคนชอบด่างเยอะจัดไปหน้าชมพูทองเช่นกันจ้ะพี่นี่ต้นนี้เลย กระถาง6นิ้วรัตนะรุ่งโรจน์350ต้นที่3จ้ะต้นที่3ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะเปิดหน้าทองมาเลยต้นนี้ สวยๆจ้ะสวยๆเลยถัดมาเป็นพรเจ้าสัว หน้าแดงสวยกระถาง6นิ้วจ้ะพี่ต้นที่1เนาะใส่แท็กน้ำมือไว้ก่อนพรเจ้าสัวโอ้ยโดนแดดสวยมาก พรเจ้าสัวต้นที่1 250จ้าต้นนี้พรเจ้าสัวด่างสวยๆ250นี่หน้าชมพูแดง สวยกระถาง6นิ้วหลอดใหม่มาแล้วนะครับพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วปิดๆมาแล้วนิดนึงเห็นหลอดใหม่มาแล้วด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่ดาราจักรยานแฮะดาราจักรวาลนั้นแน่ด่างสวยแจ่มจัดผมให้ดูใบใหม่ล่าสุดเป็นไง เปิดขอบทองมาแล้วครับพี่เปิดด่างทองมาแล้วนะด่างแดงทองมาเลยสวยเลย ดาราจักรวาลกระถาง6นิ้วครับพี่หน้าด่างสวยๆใบใหม่แจ่มมาก700 บาทจ้ะ700 บาทดาราจักรวาลเนาะ ภาพนิ่งให้ดูกันชัดๆครับพี่ชัดๆเดี๋ยวผมยกไปยกมาเดี๋ยวสิตาลายกัน <laughs> 700 บาทดาราจักรวาลกระถาง6 นิ้วนะครับผมด้านนี้ไม้หน่อกระหนกมนตาครับพี่กระหนกมนตาด่างเนาะเดี๋ยวตอนโตจะเปิดหน้าด่างทองสวยมากนะต้นนี้ไม้หน่อจ้ะ กระหนกมนตาไม้หน่อหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ด่างมาเลยรับประกันให้ครับพี่ถ้าไม่ด่างไปถึงพี่เดี๋ยวผมจะโอนเงินคืนตามกลับไปเคมให้นะจ๊ะ <laughs> หลอดใหม่ด่างแน่นอนหลอดใหม่ด่างแน่นอนกระหนกมนตาต้นนี้ นี่กระหนกมนตา300 บาทครับไม้แยกหน่อตอนโตเปิดด่างเหลืองทองสวยมากไม่เชื่อลองดูหันแน่กระถาง6 นิ้ว ไม้หน่อกระหนกมนตาจ้าด้านนี้ลูกไม้ผ่าด่างสวยลูกไม้ผ่านะครับพี่เนาะลูกไม้ผ่า ด่างชมพูเม็ดชมพูเข้มสวยๆด่างทุกใบครับพี่ไม่มีหลุดฟอร์มกระถาง 5.5 นิ้วหลอดใหม่ หลอดใหม่จะเปิดด่างเหลืองมาเลยผมเห็นเหลืองนะหลอดเหลืองนะพี่หลอดเหลืองทองออกมาเลยนี่หลอดใหม่เหลืองเลยอาจจะสะท้อนแสงหรือเปล่านี่ ต้นนี้250จ้ะลูกไม้หน้าด่างชมพูหลอดใหม่เหลืองลูกไม้ผ่าด่างสวย250 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นใหญ่ๆโตๆฟอร์มสวยๆจ้าเมื่อกี้ขึ้นรุ่งโลดไปแล้วไงมารัตนะรุ่งเรืองนี่รัตนะรุ่งเรืองรัตนะรุ่งเรืองเอา ต้นนี้ละกันต้นนี้ละกันด่างสวยต้นนี้ละกันด่างสวยนี่รัตนะรุ่งเรืองนะจ๊ะกระถาง6 นิ้ว350ครับพี่มีรุ่งโรจน์ต้องมีรุ่งเรืองอ่ะมีรุ่งเรืองแล้วต้องมีรุ่งโรจน์ตามอ่ะโอเค อันเนี้ยมาเป็นเพลงเฉยเลยนะรัตนะรุ่งเรืองจาก350หน้าด่างสวยๆกระถาง6 นิ้วต้นนี้อ่ะอันนี้เป็นต้นที่1แล้วกันต้นที่1ต้นที่1สำหรับใครชอบฟอร์มกอครับพี่ต้นนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ปลูกรวมนั้นน่าจะเป็นชิ้น เขี้ยวที่เป็นเขี้ยว เขี้ยวในชิ้นเดียวกันอาจจะมี2ต้นก็คือ2ต้นในกระถางอะไรมี2ต้นในกระถางนะต้นนี้รัตนะรุ่งเรืองต้นที่2แล้วกัน ต้นที่2แล้วกันนี่รถใหม่โอ้รถใหม่350รัตนะรุ่งเรืองต้นที่2ฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางครับพี่ต้นที่2เนาะ350เช่นกัน นี่ มี2ต้นในกระถางมี2ต้นในกระถางรัตนะรุ่งเรืองต้นที่2จ้ะต้นที่2กระถาง6 นิ้ว ต้นนี้รูปไม้ผ่าด่างสวยหน้าชมพูหน้าชมพูถ้าใครเคยเห็นคลิปก่อนนู้นผม จะมีตู่ต้นหนึ่งที่มันเปิดหน้าทองบินแล้วจ้ะบินไปแล้วอ่ะแบ่งต้นนี้เดี๋ยวก็เปิดหน้าทองตอนโตตอนนี้เขาเปิดหน้าชมพู สวยเข้มๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยเนาะลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้300 บาทจ้ะด่างชมพูสวยแบบนี้ครับพี่ เดี๋ยวรอเปิดหน้าทองเลยเปิดหน้าเหลืองทองมาเลยผมบอกเลยสวยแจ่มจริงนี่ตอนนี้อ่ะให้หนุนให้ดูอีกข้างหนึ่งนี่ไซส์ใหญ่ครับพี่กระถาง6 นิ้วลูกไม้ผ่า ด่างสวยตอนนี้ชมพูมาแล้วเหลือแต่หน้าทอง รอเปิดหน้าทองนะจ๊ะพี่300 บาทลูกไม้ ผ่าด่างสวย แจ่มแจ่ม ถัดมาเป็นมณีน้องมณีไม่ใช่มณีเราเพชรจ้ะพี่ตอนนี้มณีมอจ้ะพี่มณีมรกตหน้าชมพูเหลืองทองสวยหน้าชมพูเหลืองละมุนละมุนไม้ด่างละมุนเม็ดแดงแจ่มมณีมรกตกระถาง6นิ้วต้นที่1ต้นละ300 บาทนะครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะ มณีมรกตมณีมรกต กระถาง6นิ้ว300 บาทต้นที่1จ้ะต้นที่1ต้นที่1ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2โอ้โหใบใหม่ใบใหม่นี่คือยังกลางไม่สุดนะพี่เนาะนี่ด่างเหลืองจ้าชมพูเหลืองสวยสีครบสีครบด่างครบ ต้นที่2มณีมรกตกระถาง6นิ้ว300 บาทจ้า มณีมอต้นที่3นี่ก็สวยจ้ะ ชมพูเหลืองมาครบเช่นกันมณีมรกตเนาะ รูปงามนามไพเราะไม้สวยๆมณีมรกตฝากไว้ด้วยจ้ะฝากไว้ด้วย ด้านนี้ ผมมาเปิดตัวผมเสียดายใบนี้มากเลยครับพี่ราศีสิงห์เนาะใบใหม่เขาเปิดเหลืองทองมาเลยแต่ใบนี้ อันนี้คือน้องช้ำน้ำครับพี่ ช้ำน้ำมันไม่มียารักษานะครับมีพี่ๆเคยถามมาว่าพวกไอ ใบเป็นเชื้อราช้ำน้ำมารักษายังไงมันไม่มียารักษาพี่เป็นปัญหาที่แก้กันมาเนิ่นนานมากถ้าเป็นพวกเพี้ยพวกนี้พี่พวกเพี้ยพวกอันเนี้ยมันยังมียาหยอดนะยากันเพี้ยยากันอะไรนะยาแก้เพี้ย แต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยใบเชื้อราหรือใบช้ำน้ำมันแก้ไม่ได้ครับพี่ต้องเด็ดทิ้งอย่างเดียวแต่บางทีอ่ะบางใบเขาจะทิ้งทั้งใบแต่บางใบ เราแค่ดึงออกอันนี้ผมดึงออกนะ แล้วเขาจะไม่ลุกลามครับพี่ใบแบบเนี้ยใบตรงเนี้ยเขาก็ยังอยู่ แล้วใบเนี้ยมันเขาจะแหว่งแบบนี้จะไม่ลุกลามคล้ายๆคล้ายๆตั๊กแตนแทะละกัน <laughs> อันนี้ ผมเด็ดใบที่เขาช้ำออกเนี่ยเหลือประมาณนี้ผมเสียดายมากเนี่ยคือพี่ดูใบใหม่ หน้าสวยแล้วอ่ะหน้าสวยแล้วอ่ะเหลืองทองมาเลยราศีสิงห์ครับพี่ต้นนี้ใครรับได้ไหม มีใครรับได้450แล้วกันครับพี่กระถาง6นิ้วราศีสิงห์ถ้าไม่อิงใบเก่านะพี่ถ้าสนใจใบใหม่นี่คือสวยแจ่มเลยเหลืองออกมาเลย เหลืองทองออกมาเลยนี่ ราศีสิงห์450แล้วกันครับพี่450ต้นนี้เนาะ นี่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องใบนะครับเนาะ โอเคจ้า ถัดมาด้านนี้เป็น เพชรพระนครเพชรพระนครครับพี่เพชรพระนครจะลืมชื่อกันซะแล้วไม้สวยขนาดนี้ลืมกันได้ไงใช่ไหม เพชรพระนครเพชรพระนครต้นนี้ ต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งเพชรพระนครต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง400 บาทกระถาง6นิ้วนะครับพี่หน้าด่างเทพๆผมเห็นเหมือนว่าจะมีอีกต้น พี่เห็นไหม ผมไม่มั่นใจไม่น่าใช่ใบเบี้ยนะพี่อาจจะเป็นชิ้นเขี้ยวขึ้นมาอีกต้นหนึ่งของต้นนี้นะแล้วก็หลอดใหม่ก็มาแล้ว นี่เพชรพระนครต้นนี้นะจ๊ะใส่ tag number ก่อนต้นที่หนึ่ง400 บาทจากเพชรพระนคร6นิ้ว400 บาทหน้าด่างสวยๆต้นนี้ เพชรพระนครต้นที่หนึ่งเนาะ400อ่ะแล้วก็ต้นที่สองจ้าต้นที่สองนี้ดำแดงเข้มๆเลยด่างสวยๆเพชรพระนครครับพี่ต้นที่สองกระถาง6นิ้ว เช่นกันหลอดใหม่มาแล้วด่างจ้าหลอดด่างจ้านี่400 บาทเพชรพระนครต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองเนาะ แล้วก็ เพชรพระนครต้นที่3ครับพี่ต้นที่3ต้นนี้นี่ต้นที่3เพชรพระนครนะแดดส่องแดดส่อง สวยสู้แดดเพชรพระนครต้นที่3ครับพี่สวยแจ่มเพราะว่าพี่ดูใบล่าสุด half ใช่ไหม half ใช่ไหมใบนี้ก็ออก half นะแล้วก็หลอดใหม่ครับพี่ แดงสวยออกมาเลยเพชรพระนครต้นที่3เนาะต้นที่3นะต้นที่3 400เช่นกันจะมีกระดาษ6นิ้วถัดมาด้านนี้เป็นเพชรพระนครต้นที่4จ้ะต้นที่4ต้นนี้สวยแซ่บรับประกันจากน้องตะกแตนที่ตอนนี้จะจับออกตู้ไปแล้วนะจับออกตู้ไปแล้วเพราะว่า2ใบร่างครับพี่สวยแซ่บแซ่บสะเด็ดจริงๆ ตะกแตนอดใจไม่ไหวต้นนี้สวยจัดต้นนี้สวยจัดอ่ะขอพี่ๆที่ไม่ซีเรียสเรื่องใบล่างแล้วกันเนาะแต่ใบใหม่น้องพี่ดูข้างบนนี่ใบใหม่น้องสวยเด้อ นี่ด่างติดออกมาเลยไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยคือต้นนี้ไม่หลุดเลย400 บาทเพชรพระนครต้นที่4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 สวยนี่ต้นที่4รับประกันจากน้องตะกแตน เพชรพระนคร ต้นที่5จ้ะต้นที่5ต้นนี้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  ใบใหม่เด็ดมากเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวางตีเส้นไว้เพราะว่าน้องด่างฮาร์ปครึ่งจ้าอันนี้ยังกลางไม่สุดนะครับพี่เนาะยังกลางไม่สุดนี่เห็นไหมใบใหม่ ด่างฮาร์ปครึ่งเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาตีเส้นไว้อะเพชรพระนครต้นที่5จ้ะต้นนี้5 400 บาทกระถาง6นิ้วเด้อสวยแจ่มๆเลยสวยแจ่มๆอ่ะมณีเมขลาต้นนี้ด่างแจ่มจึ้งมณีเมขลากระถาง6นิ้ว6นิ้ว นี่มณีเมขลาบังแดดให้หน่อยนี่ กระถาง6นิ้วครับพี่นี่ด่างแบบนี้เลยด่างสวยๆแบบนี้ใบใหม่ครับพี่ด่างชมพูขอบทองมาสวยๆบอลกาบด่างชมพูสวยๆด่างชมพูขอบทองเนาะบอลกาบมณีเมขลา450จ้ะ450มณีเมขลา ด่างชมพูขอบทองสวยแจ่มจรัสชัดจริงแถมๆอ่ะ ถัดมาเป็นดาราน้องดารากันหน่อยจ้าดารานพรัตน์อ่ะต้นที่1ก่อนต้นนี้ขึ้น tag number ให้ ดารานพรัตน์กระถาง6นิ้ว450จ้าต้นที่1เด้อต้นที่1 450สวยเข้มๆจ้ะดารานพรัตน์ กระถาง6นิ้วต้นที่1เนาะดารานพรัตน์ ต้นที่2ต้นที่2ต้นที่2นี้ดูความป้ายสวยๆครับพี่ต้นที่2 450เช่นกันกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ถัดมาด้านนี้ดารานพรัตน์ต้นที่3จากต้นที่3ต้นที่3ต้นที่3นี่ดารานพรัตน์ผมหมุนให้นี่โดนแดดด้วย ดารานพรัตน์ต้นที่3จาก450เช่นกันกระถาง6นิ้ว ดารานพรัตน์ต้นที่3เนาะต้นที่3และดารานพรัตน์ต้นที่4ครับพี่ต้นที่4ต้นที่4ปลายลึกเช่นกัน450กระถาง6นิ้วสวยๆดารานพรัตน์ต้นที่4จ้ะหรือจะเป็นดารานพรัตน์ต้นที่5อ่ะต้นนี้ ต้นใหญ่อยู่นะต้นนี้ต้นที่5กระถาง6นิ้วอ่ะเต็มฟอร์มครับพี่450ดารานพรัตน์ต้นที่5จ้ะต้นที่5ต้นที่5 ไปดูทางฟากฝั่งนู้นกันหน่อยครับผมอ่ะ ปิดกันก่อนเนาะแดดเริ่มมาแดดเริ่มมา ทางด้านนี้มีนกมณีจ้ะพี่มณีมณีมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลสวยเด็ดตลอดกาลอ่ะ มณีล้อมเพชรจ้ะ หน้าดั้งเดิม original หน้าด่างสวยๆแบบนี้กระถาง6นิ้วจ้ะพี่มณีล้อมเพชรต้นที่1 450จ้ะกระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6นิ้ว นี่ฟอร์ม6กำลังเต็มหน้าด่างสวยๆมณีล้อมเพชรจ้า450ต้นที่1นะครับต้นที่1เนาะต้นที่1ต้นที่1มณีล้อมเพชร นี่ด่างตั้งแต่ใบร่างใบเบี้ยนะพี่ด่างตั้งแต่เกิดแล้วกันต้องใช้คำนี้เลยใช้คำว่าด่างตั้งแต่เกิดต้นที่1อ่ะต้นที่2จ้ะต้นที่2ต้นที่2มณีล้อมเพชร ต้นที่2 450หลอดใหม่มาแล้วเห็นปิ่มๆมาแล้วจ้ะพี่ต้นที่2ต้นนี้ก็สวยผมก็ชอบต้นนี้นะ เอาเข้าอัดกระโจมดีไหมเนี่ยเอาเข้าไปเลี้ยงในกระโจมดีไหมเนี่ยต้นที่2อ่ะแบ่งให้พี่ๆไปก่อนแล้วกันครับพี่เนาะมณีน้องมณีหน้าสวยๆแบบนี้ต้นที่2แล้วก็มณีล้อมเพชรต้นที่3จ้ะชอบด่างเยอะด่างน้อยจัดไปครับพี่เลือกเลยจ้ะเลือกได้เลยมณีล้อมเพชรต้นที่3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 แดดส่องหน่อยแดดส่องหน่อย ต้นที่3จ้ะ กระถาง6นิ้ว450จ้ะ450ก็มณีล้อมเพชร ต้นที่4ครับพี่ต้นที่4ต้นที่4มณีล้อมเพชรต้นที่4เนาะ สวยๆกันทุกต้นเลย มณีล้อมเพชรอ่ะเอาเป็นหน้าปกอันนี้เมื่อกี้หน้าปกติเอาเป็นหน้าแผงมาแล้วกัน หน้าแผงมณีล้อมเพชรต้นที่1หน้าแผงชมพูครับพี่ด่างชมพูสวยหวานกระถาง6นิ้ว450เช่นกันจ้ะ450เช่นกันมณีล้อมเพชร หน้าแผงหน้าแผง ต้นที่1จ้ะต้นที่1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  กระถาง6นิ้วนะครับแผงสวยครับพี่หน้าชมพู แจ่มแจ่มกระถาง6นิ้ว450จ้าเอาขึ้นต้นเดียวแล้วกันเพราะว่า ต้นอื่น ยังไม่โดนเท่าไหร่ยังไม่โดนเท่าไหร่ยังไม่โดนเท่าไหร่ ถัดมาเป็นน้ำมังนนต้นนี้น้ำมังนนอันนี้น้ำมังนนหน้าดั้งเดิมหน้าชมพูหวานน้ำตาลเรียกพี่ฮะ หน้าดั้งเดิม original จ้ะพี่ณเมืองนนเนาะน้ำเมืองนนหน้าหวานๆเลย350จ้า350หน้าชมพู เดี๋ยวเขาเปิดทองตอนโตนะพี่สวยมากอันนี้เริ่มจะมีความใบใหม่อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะพี่เริ่มจะมีความทองมาหน่อยๆแล้วผมว่าใบต่อไปน่าจะเปิดทองสวยเลยน้ำบางนนหน้าปกติจากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วเนาะ กระถาง6นิ้ว350จ้ะพี่แดดส่องแดดแยงไหมนี่ด่างสวยเลยนะ ถัดมาทางฟากฝั่งนี้เป็น สีสวาดสีสวาดครับพี่สีสวาดสีสวาดเป็นไม้ใหม่ตับแมวนะครับพี่ตับแมวผมไม่มั่นใจว่ามี9ชื่อหรือ10ชื่อนะหนึ่งนั้นจะมี9แต้ม แล้วก็สีสวาดเนี่ยสีสวาดตัวนี้เลยครับพี่แบ่งกระถาง6นิ้ว350จ้ะ บอนสีตับแมวเนาะเป็นชื่อน้องแมวเลยสีสวาดจ้ะ350พื้นใบเขาจะออกเขียวมิ้นๆนะพี่เป็นเขียวมิ้นนะไม่ได้เขียวเขียวแก่เขียวอะไรนะเป็นเขาเรียกว่าเขียวมิ้นออกด่างออกมิ้นๆแล้วก็จะด่างขาวด่างชมพูแบบนี้นะครับพี่สวยๆเลยสีสว่างเนาะ ไม้ใหม่ตับแมวฝากไว้ด้วยจ้า350สวยๆเด้อ ด้านนี้ไม้ป้ายมหาราชจ้ะพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆฟอร์มกระถาง6นิ้วฟูๆและ ฟูๆและพร้อมแบ่งมหาราช250จ้ะ250นี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวใบดกดกใบดกดกนะจ๊ะพี่ มหาราชเนาะมหาราช นี่ ต้นที่หนึ่งแล้วกันใส่ number แล้วกันนะพี่ต้นที่หนึ่งกระถาง6นิ้วเนาะ กระถาง6นิ้วมหาราชต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองต้นที่สองมหาราชต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สอง มหาราชต้นที่สามจ้ะต้นที่สาม มหาราชต้นที่สาม มหาราชต้นที่สี่จ้ะ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้า และ ต้นที่หกจ้ะมหาราชต้นที่หก สนใจต้นไหนก็กลิ้งกลางโทรเลยนะจ๊ะพี่เนาะ0649310997นะจ๊ะ บอนสวยๆ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง234บารมีบอนฝากกดติดตามให้น้องเนดื้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า